ที่นี่คือป่าอาโอกิกาฮาระ สถานที่ที่ถูกขนานนามว่าป่าแห่งการฆ่าตัวตาย ป่าแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณเชิงภูเขาไฟฟูจิ เต็มไปด้วยต้นไม้หนาแน่น จนได้รับฉายาว่าทะเลต้นไม้ แต่สิ่งที่ทำให้ป่าแห่งนี้โด่งดัง ไม่ใช่ความสวยงาม แต่เป็นเรื่องราวความลึกลับและน่ากลัว มีความเชื่อว่าป่าแห่งนี้เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณ และเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาจบชีวิตตัวเอง ตำนานเล่าว่า วิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตในป่า จะวนเวียนอยู่ภายใน และดึงดูดผู้ที่สิ้นหวังให้เข้ามา ในความเป็นจริง ป่าอาโอกิกาฮาระเป็นสถานที่ที่มีสถิติการฆ่าตัวตายสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ทางการญี่ปุ่นได้ติดตั้งป้ายเตือน และให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการกำลังใจ แต่ก็ยังมีผู้ที่เลือกจบชีวิตตัวเองในป่าแห่งนี้ ความเงียบสงบและความหนาแน่นของป่าทำให้ผู้ที่เข้ามารู้สึกโดดเดี่ยวและสิ้นหวัง เป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงความมืดมิดในจิตใจมนุษย์ เรื่องราวของป่าแห่งนี้ เป็นเครื่องเตือนใจให้เราใส่ใจสุขภาพจิต และให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่กำลังทุกข์ทรมาน หากคุณหรือใครที่คุณรู้จักกำลังเผชิญกับความยากลำบาก โปรดจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สาม สอง หนึ่ง